คือบางวันเนี่ยมันมีประเด็นซึ่งแฮชแท็กเป็นอันดับที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็หรือมันไวรัลที่สุด หรือมันเป็นที่นิยมที่สุด เรื่องที่เมาส์ดารากันเรื่องอะไรกันเนี่ยมันก็มีแต่ว่าบางเรื่องมันเป็นการโปรโมทสินค้า ซึ่งคุณสามารถ prop up คุณสามารถปั่น artificially promote ได้ ด้วยบัญบัญชีซึ่งไม่ได้มีคนใช้จริงๆเนี่ย คราวนี้ถ้ามันมีบัญชีที่คนไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ย มันก็แสดงว่าคุณค่าของ Twitter ในการที่จะมีผู้ใช้เยอะมาก และสามารถดึงดูดเม็ดเงินโฆษณาได้เยอะมากมหาศาลอะไรเงี้ย มันคุณค่ามันก็น้อยลงไงเพราะว่าคุณค่าเวลาคุณจะขาย Twitter แล้วอีลอน มัสก์เขาจะซื้อเนี่ย เขาต้องตีราคาตามจริงว่านั่นคือบัญชีของคนจริงๆที่เป็นคน ที่พร้อมซื้อสินค้า ถ้ามันเป็นบอทเป็นสแปมเป็นอะไรเนี่ย มัน มันแปลว่า revenue นะฮะ advertising revenue เนี่ยนะฮะ รายได้โฆษณาของ Twitter เนี่ยมันจะลดไปตามๆกันด้วย เพราะว่าใครจะมาซื้อโฆษณาน่ะใน Twitter ถ้าเกิดรู้ว่า Twitter เนี่ยมีบัญชีปลอมไม่ใช่คนจริงๆเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจก็คือว่าใน บี จี อาร์ ดอท คอม เขาเขียนว่า New audit backs up Elon Musk concerns about Twitter accounts และแน่นอน Elon Musk เขาต้องการต่อรอง เขาซื้อ Twitter เนี่ยเขาอยากซื้ออยู่ แต่เขาต้องซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้ เพราะว่าราคา สี่หมื่นสี่พัน ล้านเนี่ย มันเป็นราคาขึ้นที่ขึ้นอยู่กับว่า ไอ้บัญชี Twitter ซึ่งเขาเห็นก่อนหน้านี้ มันเป็นบัญชีจริงไง แต่รายงานมันรายงานระบุว่าอย่างนี้นะฮะ แม้กระทั่ง follower ของประธานาธิบดีสหรัฐอ่ะ ซึ่งมีอยู่ ยี่สิบสอง ล้านคนเนี่ย Software firm SparkToro quantify that forty-nine percent เนี่ยนะฮะ of the president's total Twitter following are fake followers ครึ่งหนึ่ง ก็คือว่า คนที่ตามไบเดนอยู่เนี่ยที่บอกว่าเป็น ยี่สิบสอง ล้านคนเนี่ยตัวเลขจริงซึ่งเป็นคนจริงๆ ที่เป็นบัญชีตนเองอ่ะ แค่ สิบเอ็ด ล้านคน แล้วคราวนี้ โดยเฉลี่ยแล้วปรากฏว่าถ้าเฉลี่ยทุกๆบัญชีเนี่ยใน Twitter เนี่ย รายรายงานนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ มันค่อนข้างอ่ะมันเป็นตราบาปอย่างมากกับ Twitter นะ มัน damning นะฮะ คือมันแปลว่ามัสเนี่ยจะมีโอกาสซื้อ Twitter ในราคาที่ถูกกว่าเดิมนะฮะ มันต้องตี valuation กันใหม่ พอตี valuation กันใหม่เดี๋ยวหุ้น Twitter มันก็ตก มันต้องเปลี่ยน offer ในข่าวว่า SparkToro SparkToro เป็นบริษัทที่เขาไปทำการประเมินดูว่าเออมันมี fake account เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย SparkToro เขาบอกอย่างนี้ จากวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม SparkToro เนี่ย แล้วก็ follower Wong เขาเขาทำการตรวจสอบบัญชีของผู้ซึ่งมีบทบาทในสาธารณะ ใน Twitter เนี่ยนะเขาเรียกว่า Public Twitter เขาเนี่ยเขาตรวจสอบดูเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน กับอีก ห้าสิบแปด บัญชี ปรากฏว่าในสัดส่วนนี้เนี่ยนะฮะที่สุ่มสุ่มตรวจขึ้นมาเนี่ยใน Active Twitter Profile ของคนซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยบัญชี following ของบุคคลสาธารณะเนี่ยหนึ่งในห้า ก็คือ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นบัญชีปลอม คืองี้สำหรับอีลอน มัสก์เขาจะต้องไปสู้ต่อเพราะว่าเขาต้องการซื้อ Twitter อยู่ดี แต่เขาต้องการซื้อในราคาที่ถูกกว่านี้ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วเจอปรากฏว่า บริษัท Twitter รายงานนะฮะในรายงานซึ่งเขาส่งให้กับกลตเนี่ยกลตสหรัฐ เอส อี ซี อ่ะเขารายงานว่า fake account เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทอิสระเขาเข้าไปตรวจสอบดูว่าเฮ้ยบัญชีปลอมใน Twitter มันมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่ามันมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะกว่าที่ Twitter รายงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ ซึ่งซึ่งคืออย่างเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้มันเรื่องเหมือนเรื่องเล็กแต่มันเรื่องใหญ่ เพราะมันเกี่ยวกับเราด้วยจริงๆแล้วเพราะเราใช้ Twitter กันหมดแล้วประเด็นที่สื่อกระแสหลักในประเทศไทยชูเพื่อเล่นเนี่ยมันมาจาก สิ่งที่เป็น top ประเด็น top ใน Twitter แต่ประเด็นที่ผมกำลังจะพูดก็คือว่าอะไร ไอ้ประเด็นที่เป็นประเด็นสุดยอด top ใน Twitter เนี่ย มัน artificial หรือเปล่าล่ะ มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและเป็นประเด็นที่ชาวบ้านพูดกันถึง กับมันเป็นสิ่งที่ แค่ถูกปั่นขึ้นมา แล้วการถูกปั่นเนี่ยสามารถทำได้โดยบริษัทเอกชนซึ่งต้องการโปรโมทสินค้าโปรโมทละครโปรโมทดาราหรือ กลุ่มซึ่งเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นองค์กรภาคประชาสังคมซึ่งต้องการปั่นประเด็นบางเรื่อง อันนั้นก็ด้วยพรรคการเมืองก็ทำได้คือใครก็ทำได้ไงเอาง่ายๆก็คือว่าใครก็มีบัญชีปลอม fake spam bot account มีได้หมด สำหรับเรา มันแปลว่าเวลาคุณดูประเด็นใน Twitter คุณอย่าไปเชื่อว่านั่นคือ authentic นั่นคือเรื่องซึ่งปั่นขึ้นมา แล้วถ้าคุณจะไปจ้างคนอีกกลุ่มอีกก๊วนหนึ่งมาปั่นก็ได้ ถ้าผมมีงบจริงๆผมก็จ้างคนไปจัดการเรื่องพวกนี้ให้ผมดังใน Twitter ทุกคืนก็ได้ ไม่ได้ยากอะไรเลยใช้แค่เงิน มันอาจจะไม่ใช้เงินด้วยซ้ำไปมันใช้คนซึ่งทำเรื่องพวกนี้เก่งๆ พูดง่ายๆถ้าผมมีพรรคพวกเนี่ยผมจะปั่นให้ผมเป็นกระแสใน Twitter ก็ปั่นได้ แล้วมันใช้คนไม่ได้ไม่ได้หลัก หลักหลักหมื่นหลักแสนอะไรนะฮะ ประเด็นประเด็นที่สำคัญสำหรับกลตสหรัฐคือถ้าเกิด Twitter ปกปิดข้อมูลนี้แล้วรายงานให้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ที่นิวยอร์กเนี่ยทราบว่า มีบัญชีปลอมเนี่ย ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แท้ที่จริงแล้วมี ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ นั่นคือการตั้งใจโกหกกลต ซึ่งสามารถถูกลงโทษได้ สำหรับ Elon Musk เนี่ยเขาควรจะซื้อ Twitter ต่อไหมเขาจะซื้อต่ออยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาไม่ต้องการจ่ายราคาเดิมเขาเชื่อว่าถ้าประชาชนทราบที่ถือหุ้นทราบว่า Twitter เนี่ยมันมีบัญชีปลอมอยู่เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเปลี่ยน valuation และมันมีผลกระทบทันทีต่อราคาของหุ้น Twitter เขาควรจะได้ Twitter ในราคาที่ถูกกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้ไม่จบนะฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นเช่นไร